วันนี้ผมมีรถ Lancia Delta Integrale นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยมันมีความลับเล็กๆซ่อนอยู่ ถ้าเราดูรถคันนี้คันเดียวเนี่ยอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าเราดูหลายๆคันเนี่ยเราจะเห็นนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ รถ Lancia Delta Integrale เป็นรถแข่งสไตล์แรลลี่นะครับ จากแบรนด์ Lancia ซึ่งมีพื้นฐานมาจากรถ Lancia Delta ซึ่งเป็นรถบ้านขนาดเล็กสำหรับครอบครัวนะครับ เอามาดัดแปลงให้กลายเป็นรถแข่งแรลลี่ สำหรับ Hot Wheels เนี่ยทำออกมาปีแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทำออกมาในสีเขียวนะครับ อยู่ในชุด Rally Champs นะครับ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูตัวรถชัดๆเลยฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยรถแข่งแบบนี้นะครับ มันก็มีเบอร์ติด ซึ่ง Hot Wheels ก็ทำเบอร์ติดคันนี้นะครับ เป็นเบอร์แปดนะฮะ เราดูผ่านๆเราก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราคิดดูดีๆเนี่ยทำไมคันนี้มันถึงเป็นเบอร์แปดนะครับ อันนี้ก็เริ่มน่าสนใจ ผมก็เลยลองไล่ดูว่า เอ้ย คันของปีที่แล้วเนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับ ก็เอาคันของปีที่แล้วมาเทียบก็เลยจะได้คันนี้ครับ คันสีแดงคันนี้นะครับ เป็นรถ Lancia Delta Integrale ของปีที่แล้วออกมากับชุด Baja Blazer นะครับ แต่ว่าสีแดงเนี่ยอาจจะหายากเพราะว่าเป็นรถ Closure Exclusive นะครับ มีขายเฉพาะในร้านของเครือ Closure ที่อเมริกาเท่านั้น นี่นะครับ เทียบกันดูเนี่ยจริงๆแล้วส่วนอื่นก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเบอร์ข้างรถเนี่ยสีแดงเป็นเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็สีเขียวคันของปีนี้เนี่ยเป็นเบอร์แปดที่ต่อเนื่องกันนะครับ อ้าว แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยยังมีออกมาอีกสองสีนะครับ ก็คือรถสีขาวกับสีดำ อ่ะเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับว่าสีขาวกับสีดำเนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นรถ recolor เนี่ยมันเปลี่ยนแค่สีหรือมันเปลี่ยนรายละเอียดอย่างอื่นด้วยครับ ผมก็เลยไปรื้อหารถสีขาวกับสีดำนะครับ เพราะว่าซื้อมานานและหายากแล้วนะครับ นี่ครับ ปรากฏว่ารถสีขาวกับสีดำเนี่ยมันคือรถเบอร์ห้ากับเบอร์หกนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีรถ Lancia Integrale ครบทุกคันนะครับที่ออกมา เราก็จะเรียงได้นะครับเป็นเบอร์ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ จากปีที่แล้วมาถึงปีนี้ อันนี้ก็เป็นการออกแบบของ Hot Wheels นะครับ ที่ดึงดูดให้เราเนี่ยอยากจะสะสมให้ครบทุกคันนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคันสีแดงเนี่ยเป็นคันที่หายากมากเลย เพราะว่าเป็นรถที่มีขายเฉพาะในอเมริกานะครับ ตอนนี้ที่พึ่งหลักๆของเราก็คือ eBay นะครับ ซึ่ง eBay เนี่ยขายคันนี้คันเดียวเนี่ยปาไปสิบห้าเหรียญแล้ว โอ้โห ถ้าใครอยากสะสมไม่ครบเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะครับ รอบนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ